อ๋อ <laughs> ก็ได้ยินมาเหมือนกัน แต่เอานี้พูดจริงๆ คือโดยส่วนตัวของผมเองอะไรอย่างเงี้ย คือ ไม่ได้ คือไม่ใช่ว่าผมอยู่บนปกนั้นนะ ผมถึงพูดอย่างนี้ แต่ว่าผมเองผมก็ชอบนะ เอาจริงๆ คือเราก็รู้สึกว่ามันก็มีความแปลกใหม่แตกต่างดีอะตั้งแต่วันที่ไปถ่ายแล้วอะคือเราก็รู้สึกว่าเออ มันก็เป็นคอนเซปต์ที่แบบดูแบบสนุกดีอะครับ คือคอนเซปต์อันเนี้ยมันเป็นเรื่องคอนเซปต์ว่าคนหล่อรักโลกใช่ไหมมันจะเป็นคอนเซปต์ประมาณว่าเกี่ยวกับเหมือนทุกคนมาจากนอกโลกอะไรอย่างเงี้ยแล้วลงมาปกป้องโลกมันก็เลยดูแบบเป็นคอนเซปต์อวกาศอวกาศหน่อย
พี่บอยแบบคนเขาแซวกันว่าโอ๊ยคนหล่อๆแต่แบบดูไม่รอดเลยสักคนนึงอะไรอย่างงี้
อ่า ความจริงก็คงไม่ขนาดนั้นหรอกครับ คือก็เป็นอะไรที่แซวๆกันสนุกๆมากกว่า ผมก็ ตัวผมเองผมรู้สึกว่าเออก็ดูดีทุกคนก็แบบมี character ของตัวเองแล้วไอ้ทรงเนี้ยคือคนที่ทำงานตรงเนี้ยใครๆก็ต้องเคยเจอมา แต่ว่าแค่ว่าปกเนี้ยมันมาเจอแล้วรวมกันอยู่ด้วยกันแค่นั้นเองอะครับใช่
มีคนแซว
ก็มีก็แซวอ่ะคือตอนที่วันที่ถ่ายเราก็ยังแซวกันเองกับพี่ตากล้องว่าโอ้โหใส่หมวกกันน็อกมาอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ขำๆมากคือไม่ได้ซีเรียสมากเพราะเราเข้าใจว่ามันก็เป็นงานอ่ะถ้าเกิดว่าเป็นทรงที่แบบหล่อๆทรงแบบหล่อของตัวเองอ่ะของทุกคนอ่ะใครๆก็เคยเห็นแล้วอะไรเงี้ยอันนี้ก็มาเป็นหล่ออีกแนวหนึ่งครับก็โอเคสำหรับผมส่วนตัวคือชอบ
อย่างพี่โอ๊ตเขาโดนหนักสุดเราได้คุยกับพี่โอ๊ตไหมคะ
นะฮะ คือผมว่านะคือโอ๊ตอ่ะเขาไม่ใช่อะไรหรอกคือโอ๊ตอ่ะเขามาแนวว่า เออเขามาปีแรกด้วยแล้วก็ด้วยความที่ โอ๊ตเนี่ยอาจจะถูกมองว่าเอ๊ะเขาไม่ใช่พระเอกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยทำไมมาอยู่รวมเป็นโครงการคนหล่อขอทำดี ผมเองผมยังแซวไปเลยพิมพ์ไปแซวว่าตกใจมากที่เห็นโอ๊ตอะไรนะตลกแบบแนวตลกมากกว่าทุกคนแบบเหมือนรักโอ๊ตแล้วก็แซวโอ๊ตตลกตลกมากกว่าว่าเออทำไมมารวมกับกลุ่มได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือในความเป็นจริงถ้าเกิดทุกคนติดตามโปรเจกต์นี้มาจะรู้ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องหน้าตาหรอกมันก็เกี่ยวกับเรื่องว่าแบบคนเรามันหล่อข้างในได้อะครับคืออย่างโอ๊ตเนี่ยถ้าถามโอ๊ตจริงๆอะผมว่าโอ๊ตเขาเป็นคนหน้าตาดีนะตอนเขาผอมๆมาเขาก็หล่อนะอะไรอย่างเงี้ย
เอาแล้วตอนนี้อะ
ตอนอ้วนก็หล่อแบบอ้วนไงอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เขาเหมือนดราม่าหนักถึงขั้นแบบจะขอออกจากกลุ่ม
อ๋อ
คนทำคนดี
ไม่ให้ออกอะครับไม่ให้ออก <laughs> ไม่หรอกไม่หรอกผมว่าไม่มีอะไรโอ๊ตเขาก็อาจจะแบบ คือโดนแซวอะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริงผมคิดว่าไม่มีอะไรก็คงแซวกันว่าแบบเอ้ยโอ๊ตมาโผล่ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยสำหรับผมก็ไม่ได้อะไรนะ
อย่างนี้ต้องส่งไปให้กำลังใจพี่โอ๊ตไหมคะพี่บอย
อืม อ๋อเดี๋ยวคงพิมพ์ไปนิดนึงครับอ๋ออยู่ด้วยกันก่อนคือเพราะว่าตอนที่ไปถ่ายอ่ะไม่รู้ว่ามีโอ๊ตแต่พอมีปกออกมาให้เห็นโอ๊ตไงก็ยังแบบยังส่งไปพิมพ์ไปในคอมเมนต์ใน IG โอ๊ตแล้วก็แบบเฮ้ยมาได้ไงอ่ะตกใจมากตลกเป็นแนวตลกมากกว่าแต่ก็เออก็เฉยๆก็มีดีมีโอ๊ตมาช่วยทำให้แคมเปญนี้แบบเป็นที่รู้จักมากขึ้นช่วยกัน ง่ายๆครับแคมเปญนี้เป็นแคมเปญการกุศลนะครับช่วยทำดีก็คืออยากให้มีเรื่องดีๆดีกว่า